ในการปรับไฟนะฮะถ้าการใช้งานอยู่นะครับนี่นะฮะ3โวลต์นะครับแรงดัน3โวลต์นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะขอพักจากงาน DIY โมแอมจิ๋วนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นการ modify บอร์ดแอมจิ๋วต่อเนื่องมาแล้วหลายคลิปแล้วนะฮะกลัวว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมอาจจะเบื่อนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการต่อวงจรทำตะเกียง DIY นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะฮะก็จะมีนี่เลยครับ บอร์ดหรี่ไฟนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น LED ที่ใช้สำหรับทำไส้ตะเกียง DIY นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดควบคุมการชาร์จแบตลิเธียมไอออน 18650 3.7 โวลต์นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบตลิเธียมไอออนพร้อม บอร์ด BMS นะฮะ 3.7 โวลต์นะฮะนี่นะครับ สวิตช์ on off นะครับพร้อมสายนะฮะแล้วก็สายต่อวงจรนะครับนี่นะฮะ ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีนะครับเป็นลูกบิดนะฮะแล้วก็แหวนรองน็อตขันนะครับตัวบอร์ดก็จะมี IC อยู่ 2 ตัวนะฮะซึ่งเป็น IC buck converter นะครับนี่นะฮะแล้วก็ capa 1 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่ตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นชิป SSD นะฮะปรับไฟก็จะเป็น BRB 100K นะครับ เขาก็จะเขียนอยู่นะฮะด้านล่างนะครับมี จุดต่อนะฮะ อันนี้เป็นไฟเข้านะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ power นะฮะก็จะเขียนไว้ในส่วนนี้จะเป็นมอเตอร์บวกมอเตอร์ลบเนี่ย เราสามารถประยุกต์ไปใส่พวกเป็นมอเตอร์พัดลมจิ๋วได้นะฮะนี่นะครับแต่คลิปนี้ก็จะนำมาต่อกับ LED ที่เป็น ไส้ตะเกียง DIY นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น LED ของตะเกียง DIY นะฮะนี่นะครับ ซึ่ง ตัว LED เขาจะเรียกว่า LED filament นะครับนี่นะฮะ ที่เป็นรูเนี่ยก็จะคือเป็นขั้วบวกนะครับ เราจะป้อนไฟขั้วบวกเข้าตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะป้อนไฟลบนะครับ นี่นะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น บอร์ดควบคุมการชาร์จนะฮะจะชาร์จด้วยที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่นะฮะเป็นไมโคร USB นะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ วงจรเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18650 3.7 โวลต์นะฮะสายสีแดงมาเข้าที่แบตบวกนะครับสายสีดำเข้าที่แบตลบสายสีแดงออกจากขั้วบวกมาผ่านสวิตช์ on off นะครับก่อนที่จะมาเข้า power บวกของบอร์ดหรี่หรือว่าบอร์ดปรับไฟนะฮะสายสีดำจากบอร์ดคุมชาร์จก็จะมาเข้า power ลบของบอร์ดหรี่ไฟนะฮะสายสีแดงออกจากบอร์ดหรี่ไฟที่จุดต่อที่เขียนว่ามอเตอร์บวกมาเข้าขั้วบวกของ LED ขั้วบวกด้านที่มีรูนะฮะขาที่มีรูนะครับสายสีดำจากบอร์ดหรี่ไฟในตำแหน่งมอเตอร์ลบต่อมาเข้ากับขั้วลบของ LED DIY ตามรูปเลยนะครับ ต่อตามวงจรเลยนะฮะเริ่มต้นที่ต่อสายจากแบตเตอรี่นะครับ P ลบก็จะเป็นขั้วลบที่ออกจากแบตเตอรี่นะฮะ ต่อไปครับสายสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกนะฮะจากแบตเตอรี่นะครับ จากขั้วลบของแบตนะครับก็มาต่อเข้าที่จุดแบตลบของบอร์ดคุมชาร์จนะฮะสายสีแดงขั้วบวกจากแบตนะฮะมาเข้าที่แบตบวกของบอร์ดคุมชาร์จครับเสร็จแล้วครับสำหรับการต่อสายจากแบตมาหาบอร์ดควบคุมการชาร์จนะฮะต่อไปนะฮะสายสีแดงที่ต่อผ่านสวิตช์นะครับจะมาต่อเข้าที่ ขั้วบวกของบอร์ดหรี่ไฟนะฮะเข้าตำแหน่ง power บวกนะครับ ก็ทำการต่อสายไฟไว้ก่อนนะฮะ สายสีน้ำเงินขั้วลบจะต่อเข้าที่ power ลบของบอร์ดหรี่ไฟนะฮะ หลังจากต่อบวกลบจากบอร์ดหรี่ไฟแล้วนะครับ สายสีแดงนะฮะก็จะมาต่อเข้าที่ตำแหน่งแบตบวกของบอร์ดคุมชาร์จอีกทีหนึ่งนะฮะตามวงจรนะครับสายสีน้ำเงินจากบอร์ดหรี่ไฟนะฮะก็จะมาต่อเข้าที่ แบตลบของบอร์ดควบคุมการชาร์จอีกทีหนึ่งนะฮะ เราก็จะจ้ำในจุดเดียวกันเลยนะครับนี่นะฮะ ก็จะได้การต่อสายตามวงจรนะฮะจากแบตนะครับจ้ำมาเข้าที่แบตบวกแบตลบของบอร์ดคุมชาร์จแล้วสายสีแดงก็ผ่านสวิตช์
เสร็จแล้วนะครับ
main นะฮะมาเข้าบอร์ดหรี่ไฟนะครับต่อไปก็จะทำการต่อสายของตะเกียง DIY หรือว่า LED ที่ทำไส้ตะเกียง DIY นะครับ ก็จะเติมตะกั่วไว้ก่อนนะฮะจะได้ง่ายในการต่อสายนะครับ เริ่มต้นที่สายสีแดงขั้วบวกนะฮะจะต่อเข้าในตำแหน่งที่ขาที่มีรูนะฮะก็จะเป็นขั้วบวกของ LED นะครับ แล้วก็สายสีดำคือขั้วลบนะครับก็ต่อเข้าอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสาย LED DIY ที่ทำไส้ตะเกียงนะครับ ก็ทำการต่อสายไส้ตะเกียงนะฮะเข้าที่บอร์ด หรี่ไฟนะครับ มอเตอร์ลบก็จะเป็นขั้วลบนะฮะของ LED มอเตอร์บวกก็จะเป็นขั้วบวกของ LED นะฮะก็สายสีดำสีแดงก็ต่อเข้าตามขั้วเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสายใช้งานวงจรตะเกียง DIY นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเปิดสวิตช์เลยนะฮะนี่นะครับเปิด main สวิตช์นะฮะ สังเกตว่า LED ไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟลงหน่อยฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับไฟติดแล้วนะครับนี่นะครับไฟติดแล้วนะฮะ สังเกตว่าที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดก็จะมีไฟสีแดงติดนะครับ ตัวนี้ตัวหรี่ไฟเนี่ยจะอยู่ต่ำสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งไฟขึ้นนะครับ ปรับไฟขึ้นนี่นะฮะก็จะสว่างขึ้นนะครับนี่นะครับนี่นะครับ สว่างขึ้นแล้วนะฮะนี่นะครับ อันนี้สว่างจน สุดแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะเบานะฮะเบาลงเบาลงนะครับ นี่นะครับเบาสุดนะครับ แล้วก็นี่ก็สว่างสุดนะครับLED เนี่ยสเปคของ LED เนี่ยเขาจะปรับไฟอยู่ที่ 1.8 ถึง 3 โวลต์นะครับ ถ้าเราปรับไฟเกิน 3 โวลต์เนี่ยหลอดก็จะร้อนมากนะฮะอาจจะทำให้หลอดเสียหายได้นะฮะเพราะว่าหลอดเขาจะรับไฟได้แค่ 3 โวลต์นะครับประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับว่า 3 โวลต์จะอยู่ที่ประมาณไหนนะฮะสำหรับการชาร์จแบตนะฮะก็ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับเสียบชาร์จที่ไมโคร USB ได้นะฮะถ้ายังไม่เต็มก็จะเป็นสีแดงนะฮะถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับก็คือการชาร์จแบตนะฮะสถานะหรี่สุดนะครับ อยู่ที่ 1.7 โวลต์นะครับนี่นะฮะ ผมก็จะปรับให้สว่างสุดนะครับ สว่างสุด จะอยู่ที่ 3.8 โวลต์นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับคือสถานะใช้งานจริงนะฮะ นี่นะครับก็คือ 3.8 โวลต์นะครับ สำหรับ ไฟสว่างสุดนะฮะที่บอร์ดปรับไฟนะครับนี่นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับสุดไว้นานๆนะฮะจะเกิดความร้อนมากนะฮะสังเกตเห็นไหมฮะควันจะขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าหลอดยังไม่เสียหายนะฮะให้เราเบาลงก่อนนะครับ นี่นะฮะจะปรับเกิน 3 โวลต์ไม่ได้นะซึ่งในส่วนสเปคของ LED นะฮะเขาก็จะระบุอยู่แล้วนะครับว่าใช้ไฟไม่เกิน 3 โวลต์นะฮะสเปคกินกระแสที่ 100 มิลลิแอมป์นะครับในการปรับไฟนะฮะถ้าการใช้งานเนี่ยแนะนำให้ปรับไฟประมาณ 3 โวลต์นะครับเพราะว่าสเปค LED เขาจะแนะนำให้ ไม่เกิน 3 โวลต์นะครับประมาณนี้นะฮะ 3 โวลต์เนี่ย ตัวปรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ นี่นะฮะ นี้ 50% นะครับความสว่างก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับก็ถือว่าสว่างนะครับนี่นะฮะ อันนี้คือปรับไฟไว้ที่ 50% นะฮะจะอยู่ที่ 3 โวลต์นะครับแรงดัน 3 โวลต์นะฮะ เราก็จะต้องปรับความสว่างของหลอด LED นะฮะให้เหมาะสมกับตัวหลอดนะฮะถ้าเกิดว่าปรับสว่างมากนะครับหลอด LED มีสิทธิ์พังได้นะฮะ ก็จะสว่างอยู่พอสมควรนะครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการต่อใช้งานทำตะเกียง DIY จากบอร์ดหรี่ไฟและก็ตะเกียงไส้สำหรับ DIY นะฮะอุปกรณ์ในการทำคลิปผมก็จะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ